ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอัปเดต ไข่ห่านนะครับ แล้วก็ไปอัปเดตลูกเป็ดน้อยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ไข่ห่านนี่มันก็ น่าจะ น่าจะเกินยี่สิบฟอง มันไข่น่าจะสามตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ก็ตามหาลูกงัวน้อยก่อนครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ ไปไหนแล้ววะ ลูกงัวน้อยหายนะครับ โอ้อยู่นู่นครับ เดี๋ยวมาอัปเดตน้องถุงทองให้ชมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ วันพรุ่งนี้นะครับ จะครบสามเดือนนะครับ เขาเกิดวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ ก็ตอนนี้เดือนกุมภานะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบสามน่าจะ น่าจะใช่นะ พรุ่งนี้สิบสามนะ ก็จะครบสามเดือนนะครับ เนี่ยครับ งัวน้อยวัยสามเดือนนะครับ เขาก็วิ่งเล่นอยู่บริเวณเนี้ยครับ แถวๆเนี่ยครับ แต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับผักผมนะครับ เขาไม่กินนะครับ ผักกินแต่หญ้านะครับ ไหน เดี๋ยวผมก็เอาฟางไปให้แม่ควายนะครับ เอ้ย แม่วัวนะครับ แม่เขาแม่ทองกวาวนะครับ เนี่ยครับ เล่นกับหมาอยู่นะครับ <laughs> จัดการมันดู มันนี่หายไปไหนไม่รู้นะครับ เอาครับ อีเต้าหู้มาแล้วครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ ทรงดูดีนะครับ นี่ สวยครับ <laughs> ตาเขาสวยมากเลยครับ ลูกวัวน้อยครับ ก็เดี๋ยวรอเขา น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะเอาไป เอาไปไว้ตรงตรงควายนะครับ แต่ผมก็กลัวเขาออกไปนะครับ ออกไปข้างนอกนะครับ มัน งัวเนี่ยมันมันเปลี่ยวนะครับ มันไม่เหมือนควายครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากินกล้องนะครับ <laughs> กัดมือผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตอันนี้กันครับ ไข่ห่านนะครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวพาไปชม ลูกเป็ดน้อยด้วยครับ สิบตัวนะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเช็คสมาชิกว่าเขายังเหลือครบอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันมันออกมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูที่เขาออกนะครับ มันหาออกจนได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไก่ต๊อกก็ วนๆเวียนๆอยู่นะ เข้าเข้าออกออก เฮ้ย กระต่ายออกมาครับตรงนู้น นะครับ ต่ายน้อย เดี๋ยวต้องไปหาต้องจับมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยจับครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จผมไปจับนะ ออกมานี่ได้ไงก็ไม่รู้ครับ เนี่ยตัวหนึ่งสีเทานะครับ เนี่ย ออกมาตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูรูมันก่อน ตอนนี้ก็ปล่อยเขาอยู่นี่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาจับครับ นี่ครับเป็ดน้อยมันออกได้นะครับนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่า เขาจะเข้ารูตรงไหนนะครับ แต่ผมรู้แล้วครับ <laughs> ว่ามันมีรู เนี่ยครับโตแล้วครับเป็ดน้อยมันจะมีรูของมันเนี่ยครับดูรูตรงข้างนะครับ <laughs> เข้ามาแล้ว เนี่ยครับพากันออกไปเล่นแล้วก็เข้ามานะครับ เนี่ย มันหารูออกจนได้ครับ สิบตัวเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไข่ห่านตอนนี้เขาก็มี มีตัวเฝ้าเลยสี่ตัวนะครับตอนนี้ครับที่ไข่อยู่นะครับ ไหนดูสิ โอ้โหอันนี้มี สามฟองนะครับ นี่ครับโอ้โห แล้วในนี่ด้วย ข้างๆนี่มันไม่ฟัก เดี๋ยวจับยัดยัดไป ให้ตัวนี้ฟักดีกว่าไปเอาไป เนี่ยครับโอ้โห ตัวนี้มันจะสู้ผมครับเยี่ยมมัน ไหนดูดิ ตัวนี้ไม่มีครับ มีตัวนี้ครับโอ้โหตัวนี้เยอะครับ โอ้โหมันมันสู้ผมครับ ตัวนั้นตรงนั้นประมาณเกือบสิบฟองนะครับแล้วก็นี้ก็เยอะพอได้ครับ นี่ครับเขาไม่ให้ดูเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนนะครับมาอัปเดตให้ชมครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดฟองครับ เจ็ดฟอง แล้วก็หลังนู้นน่าจะเยอะมีไข่เป็ดด้วยนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับในนะครับ ดูดูดูโอ้โหจริงแล้ว โหมันดุมากครับผม เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยครับ นี่มียามอยู่ข้างนอกนี่อีกตัวนะครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับอัปเดตเป็ดน้อยบาบารี่ครับ มันมีน้ำเล่นนะครับมีน้ำเล่นมีน้ำเล่นมีน้ำกินข้างใน ก็ไข่เพิ่มนะครับเป็ดบาบารี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูข้างในครับไปดูข้างในกัน ตรงนี้มีหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ครับ สิบตัวเริ่มโตแล้วครับโตไวเหมือนกันนะครับเป็ดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะถอดขนนะครับจากขนสีเหลืองๆกลายเป็นสีขาวนะครับ น่าจะสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนก็จะน่าจะน่าจะถอดขนแล้วครับ ส่วนน้องจอยอยู่ฝั่งนู้นนะกกไปแล้วนะครับกกไข่แล้วนะครับน้องจอย เนี่ยเดี๋ยวผมต้องรีบทำอันนี้ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับผมว่าจะก่อบ่อให้เขานะครับมันไม่มีน้ำเล่นนะครับ ความจริงเป็ดนี่ต้องมีน้ำนะครับมีน้ำเล่น ถึงจะถึงจะแบบว่าเขาจะอารมณ์ดีนะครับ <laughs> แล้วก็จะให้ไข่นะครับตอนนี้มันไม่มีน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะก่อบริเวณนี้ครับข้างบนเนี่ยครับก่อไม่ใหญ่มากนะครับแค่พอลงไปเล่นน้ำได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตน้องควายฝั่งนู้นนะครับเริ่มเดินเข้ามากันแล้วครับ จะบ้า <coughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จผมจะไปเอาต้นข้าวโพดนะครับมาให้มาให้ควายครับ บ้ามาเร็วเอาฟางมาให้ด้วยครับ อาจจะ แสงไม่มีครับนี่เข้ามาแล้ว บ้ามาเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาแล้ว เรียกเขาก็มานะครับ <laughs> มาแล้ว มีน้ำกินหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวดูน้ำให้เขาก่อน เมื่อวานก็เติมเต็มนะครับน้ำ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หนู หนูตายครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมต้องเติมน้ำให้เขาน้ำหมดแล้วครับ เอาห่านติดครับ เอาขนติด โอ้น้ำหมดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมต้องช่วยห่านตัวนี้ก่อนครับ <laughs> โอ้โหปีกมันติดติดตัวนี้ครับติดตะข่ายแล้วไม่รู้ติดแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยครับ แต่ตอนมาให้อาหารเมื่อกี้นี่น่าจะน่าจะเพิ่งติดนะครับ อาหารผมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ชบามานี่เร็วมานี่หาพี่ดิ โอ้เดี๋ยวฟางมาให้เขาก่อน วันนี้ปล่อยไปกินข้างล่างนะครับ ตามันแดงว่ะ ตามันแดง นี่น้องกำไลทองนะครับ หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีกว่าแล้วครับ เดี๋ยวดูดูต่อไปนะครับว่า ตัวนั้นมันจะ มันจะออกลูกหรือเปล่านะครับนู่นครับแต่ชบานี่น่าจะท้องนะครับดูดูแล้วนะครับดูนมครับ นี่ครับนี่ครับนมเขาเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่านมแบบนี้มันท้องหรือเปล่านะครับ เฮ้ยพวกนี้ตาแดงมาเป็นไรวะ เนี่ยครับ ตาแดงๆนะครับ นี่ ท้องมันก็โตนะครับแม่ชบานะครับ ตอนนี้ก็จะคุกขี้โคลนครับนี่ครับเขาจะมาขี้บริเวณตรงนี้ครับ เฮ้ยควายมันตาแดง นะครับหลายตัวเลยครับเป็นตาแดง นี่ครับ ครับผมวันนี้ก็พามาอัปเดตเด็กๆนะครับมาอัปเดตไข่ห่านนะครับแล้วก็พวก เป็ดบาร์เบอรี่น้อยนะครับก็เริ่มโตแล้วครับมาพามาชม น้องงัวน้อยด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็จะสามขวบแล้วนะครับเอ้ยสามเดือนแล้วนะครับไม่สามขวบสามเดือนนะครับสามเดือนก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกสักพักผมจะไปเอาต้นข้าวโพดนะครับแล้วก็ฟางมาให้ควายนะครับ ก่อนนอนนะครับกินมื้อเย็นนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม